สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Research is Happy ของเรานะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่อัดวิดีโอไลฟ์สดมาพบกับทุกๆท่าน ดิฉันก็มีเรื่องที่น่าสนใจ เอ่อ เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวในช่วงโควิด สิบเก้า นี้ที่หลายๆท่านหรือหลายๆคนนะคะ อาจจะเครียดวิตกกังวลในหลายๆอย่างที่เข้ามา หรือบางคนอาจจะ อ่า ปรับตัวได้แล้ว มีชีวิตที่มีความสุขและแฮปปี้ดีในช่วงนี้ดิฉันก็ยินดีด้วยค่ะ อ่า อาจจะมีกระแสเรื่องว่าให้สวดมนต์ในบทรัตนสูตรบ้าง หลายท่านก็อาจจะต่อต้าน บางคนอาจจะสนับสนุน แต่ว่าดิฉันมีข้อดีเกี่ยวกับการสวดมนต์ ซึ่งไม่งมงายเลย เพราะมีงานวิจัยของดอกเตอร์อารันนะคะ อารันวานคินนะคะ เอ่อ เป็นอาจารย์อาวุโสในภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางสมองที่ Imperial College London ประเทศอังกฤษค่ะ ได้ทำการวิจัยพบว่าเสียงสวดมนต์นะคะ ทำให้สภาพจิตใจอะค่ะ เข้าสู่สมดุลสารเคมีในสมองทำงานได้อย่างไม่บกพร่อง จากที่ อ่า อาจจะบกพร่อง ไม่สมดุลมากน้อยเกินไปก็จะกลับเข้าสู่สภาวะคงที่ทำให้จิตใจสงบลง ซึ่งที่แน่ๆ โควิดนี้หลายคนอาจจะเกิดอาการหลอน เครียด หรือหดหู่ใจกับตัวเลขผู้ป่วย หดหู่ใจกับผู้เสียชีวิต หรือแม้กระทั่งการสูญเสียบุคคลในครอบครัว ซึ่งดิฉันก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย และขอบคุณบุคลากรทุกท่านที่ร่วมมือกันฝ่าฟันวิกฤตการณ์นี้ ก็ซีซั่นสามแล้ว แต่ว่าที่จะพูดถึงเรื่องการสวดมนต์อีกก็คือ งานวิจัยต่างๆในประเทศไทย ซึ่ง อ่า หลายงานมากๆเลยกล่าวถึงประโยชน์ของการสวดมนต์ เราอาจจะไม่ได้มีจุดประสงค์ อาจจะแบบมูเตลูเหมือนบางคน แต่ว่าถ้าลองสวดมนต์ดูแล้วสติสตังเรากลับอาจจะกลับมา การดำรงชีวิตเราอาจจะปกติแล้วก็ดียิ่งขึ้นก็ได้ อันนี้ดิฉันก็มาพูดสนุกๆคร่าวๆ ไม่ได้วิชาการจ๋าอะไรมากมาย ก็แค่อยากจะมาทักทายทุกท่านในช่วงนี้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน เป็นกำลังใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ ต้องขอบคุณหมอพยาบาล บุคลากรที่ดูแลผู้ป่วยรักษาผู้ป่วยอย่างแข็งขันด้วยความเสียสละนะคะ แต่ว่า เอ่อ มีกระแสหนึ่งที่ดิฉันให้ความสนใจมากคือการฝึก mindfulness หรือการฝึกสติ ถ้าภาษาไทยก็เรียกว่าฝึกสติการรู้เนื้อรู้ตัว รู้ว่านั่งอยู่ได้ยินเสียงอะไรเห็นอะไร สำหรับผู้ป่วยทางจิตเวชบางคนนะคะ ซึ่งอาจจะอาการไม่ได้หนักมากถึงขั้นจิตเวชที่จิตเภทที่ไม่รู้ตัวอะไรเลยนะคะ หมอก็จะมี เอ่อ วิธีให้คนป่วยลดความเครียดลง เพราะว่าถ้าเครียดน้อยลง อาการต่างๆก็จะลดน้อยลงตามใช่ไหมคะ ก็จะให้ฝึกว่าตอนนี้นั่งอยู่หรือทำอะไรอยู่ ก้นสัมผัสที่ไหน เท้าสัมผัสที่ไหน หูได้ยินเสียงอะไร ตาเห็นอะไร ทุกท่านลองฝึกดูค่ะ ลองทำดูสักวันละสามครั้ง แล้วจะพบความเปลี่ยนแปลง ซึ่งดิฉันทำแล้วมันทำให้เราสงบลง มีสมา มีสมาธิมากขึ้น วิตกกังวลหรือคิดนอกเรื่อง คิดวุ่นวายน้อยลง ซึ่งดิฉันเชื่อว่าไม่ต่างจากการสวดมนต์ที่ต้องมีสติอยู่กับเสียงสวดมนต์หรือบทสวดมนต์ ไม่ได้งมงาย แล้วก็ไม่ได้วิชาการจ๋าใช่ไหมคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ดิฉันก็มาทักทายแค่นี้ เอ่อ ต่อไปเราก็จะทำคลิปต่างๆให้มากขึ้น ทั้งมีสาระ มีความรู้และความเพลิดเพลินใจ ชุ่มฉ่ำใจให้แก่ทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้เพจ Research is Happy ของดิฉัน และทุกท่านก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วค่ะ บ๊ายบาย